บัดนี้วันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปด ที่ข้าพเจ้านางสาวสุภัตรา ทาสะอาด ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทสวดที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
บทสวดที่สี่ บทนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา บทสวดที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สเกสุวิวิหรติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพสัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสสหิจะโลกทูทัสสหิจะโลกะธาตุหิเทวตา เยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัทโคจะจตุนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวากานังเอเอตทะโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหรติกะกลปิวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัต สัทธิงปัญจมะเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปา สันนิปติตาโหติภควันตังทัสนะ ทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยยามะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปัญปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัฏฐโคตาเทวตา เสยยถาปินา นามะภลวา ปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสาเล ปสาเลยะ ปสาลิตังวา พาหังสามิงเชยะ เอวเม สุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโต ปาตุระหังสุ อัฏฐโคตาเทวตาภควันตังอภิวา เทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโค เอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคทังอภาสิม มหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอัปปรชิตสังคันติ อัฏฐโคอัปปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคทังอภาสิอัตตระภิกขโวสม สมาทะสสมาหหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมังกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวา อินทลิ ยานิลคันติปันทิตาติ อัฏฐโคอัปปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปลีคัง อินทคีลังโอหัจจมะเมชา เตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัฏฐโคอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาคตาเส นะเต คะมิสสันติ อปาย อปายาภูมิง ปหายะมานุสังเหหังเทวกายังปริปูเรสสันตีติ อัทโคภควาภิกขุอมันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปาติ สันนิปติตาโหนติ ตถาค ตังทัสสนายะภิกขุนังสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัม ปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เตตปรมาเย ปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิ กิติ กิตตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิ ตังสุนาถาสาธุกัง มนสิกโรภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโคภิก เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจ ปัจจโสสุงภควา เอตทะโวจะ โลกมนุ โลกมนุกัสสามิ ยัตถกุมมาต ตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลังปหิตัตตาสมาหิตา ปุถุสี <coughs> ปทุสีหาว สัตลีนาโลมหังสาภาวิคุโน โอทาตมนะตมนะสาสุทาวิปัสสนะ วิปัสสนะม นาวิลา พิยโยปัญจสเตยัตตวา วเนปิกลวัฏเว ตโตอมันตยิสัทธาสวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานัทวิขโว เตจะอัปปะมะกะรุง สัตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปตุระหุยานัง อมนุสสาสนทัสสนัง เออัปเปเกสตมัททคุง สหัสสังอัฏฐสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุง อเปเกนันตมัทธคุง ทิสาสัพสัพพาพุดาอหุง ตันจะสัพพังอภิญญายะภิ พิวัค อภิญญายะวะวัคขิตวาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาส สวเกเนสา สาสเนละเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานัถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิริหิอุปนุปโส สัตตสหัสสาวิวยัคขากุมมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติวันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเม มวตายัคขานัตถวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สตาคิยาติสหัสสายัคขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจอิเจอิเจเตโสละสสหัสสายัคขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจัสสตายัคขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราคชหิโก เวปุลลัสสะวิเนสนัง พิยโยนัง สัตหสัง สัตตสหัสสัง ยักขานัง ปยิรูปาสติ กุมพิโรราชคหิโก โสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา ทัตตรัตโทปสาสติ คันธพานัง อาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะภะหะโว อินทนามามหัพพลา อินทิอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสวิติงวนัง ปัน ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปัสสสาติ นาคานังอาธิปติมหามหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมทิสัง ทัตรัตโททักขิเนนะ วิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโค กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทัททัลลนามาอัต อัตถังสุวเนกาปิเลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวิญจนิกาสทา มายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกมาเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัน โอป มัญญโยจะเทวโตเทวสูโตจะมา จะมา ตลิ จิตเสโนจะคันทโพ นะโลราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจเจวะติม ติมะพะลูสุริย วัชสาเอเตจะเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อั อัฏฐาคูนาภาสนาคาเวสาลาสหตัชชกากัมพลัสตลาอาคูปายาคาสห ยาติภิยามุนาทัตตลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหยสาเตวนมัชฌะปัตตาจิตราสุปันนาอิทิเตสมนามัง อภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปะ หยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตวาวชิตหัตเทนะสมุทัง อสุราสิตาภาตโลวเส วะสะวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กะกาลกัญจามหาพิสมา อสุราทานเว เวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทมนุจีสห สตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สะ สันในติหัตหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธปาคมุง สมโยธานิพันหันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
สุกา กะรุมมหา อรุณา อาคู เวขณสาสหะ โอทาตะคะตะขยหา ปาโมกขา อาคู เทวาวิจักขณา สทามัตตาหาราคชา มิสกายสัสสิโน ธนาคยังอาคาปชุนโนโยทิสา อภิวัสส อภิวัสติ เทเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เค เคมิยาตุสิตายามากัตถกายะ กัตถกาจยสัสสิโน สัมภิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรตนิมมานรติโนอาคู อัฏฐาคูปรนิมมิตา <coughs> ทเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เสเทเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน นาวัน นามันวเยนะอาคันชุงเย จันเยสทิสาสหะ ปรุทธชาติมังคีลัง โอคตินะมะโอคตินะ นะมาสาวัง ทักเขโมคตลังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมันโตสหะ สันนังกุมาโรติโสจะโสปคาสมิติงวนัง สหัสพรัมมโลกานัง มหาพรัมมาภิติฏฐติ อุปปันโนชุติมันโตภิ พิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสทะเส ทะเสตถะอิสราอาคู ปัจเจเกวะสวัต สวัตติโน เตสัญจะมันทะโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพรัมมะเก มะระเสนาอภิกามิปัสสะกัสสหามันทิยัง เอถคันหาพันธะทะลาเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรธ มาโวมุญจิตโกจินัง อิติตัตถมหาเสโน กันหเสนังอเปเสยิ ปา ปานินาตละมหัตถสลังกัตวานะเพละวังยัตถวาวุสโสเมโค ทะนันโยสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโธ อาสยังวเส กันจะสัพพังอภิญญายะ ววะขิตวาจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัป เตจะอาตัปปมะระรุงสัตตวาพุทธสสาสนัง วีตลาเคหิปกามุง เนสังโลกัมปิอัญชยุง สัพเพวิชิตสังคามา พยาตี ตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิส สวกาเตชนุส ชะเนสุตาติ